ครับไอ้วันนั้นเรียนเรื่องปริโภทนะครับ
ครับ
อยากอธิบายก็แจ้งเลยว่า ปริยัติปริโภท
อ๋อคันธ
มันเป็นปริโภทตรงไหน
ปริโภทครับ
ครับ เราฟังดูเหมือนกับว่า ไม่ต้องเรียนแล้ว
อ่าไม่ต้องเรียนแล้ว
หรือว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ
จริงๆแล้วก็คือต้องเรียนนะครับเพราะว่ายังไงปริยัติเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจสาวกพุทธะต้องรู้ตาม นั้นปริยัติปริยัติศาสนาเนี่ย ตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็คือค่อนข้าง มาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เพราะอะไรเอ่ย เทศนาวิราสและก็ขึ้นอยู่กับ บุคคล จึงทำให้เราจะศึกษาทั้งหมดไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า ขอบข่ายที่เราศึกษาเนี่ยก็คืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรา มีความรู้ความเข้าใจเข้าไปในอริยสัจสี่ ไม่ว่าจะเป็นปฏิจจสมุปบาทนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรู้เรื่องของของกลไกข้างในกายในใจเราเรื่องของจิต นะเรื่องของสิ่งที่ประกอบกับจิตหรือเรื่องของร่างกายของเรา พอเราเรียนรู้พวกนี้ที่เป็นอริยสัจแล้วก็ผ่านสังสารวัฏไม่ว่าจะเป็นวินัยพระสูตรพระอภิธรรมที่ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ที่เป็นไปกับสังสารวัฏนะครับดังนั้นจึงทำให้ศึกษาแค่นี้แล้วก็ให้ลึก นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าใครมีอัธยาศัยว่าจะไปยมก ไปปัฏฐานไปอะไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องอัธยาศัยของแต่ละบุคคลอย่าลอกเลียนแบบ นะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีอัธยาศัยในการท่องเที่ยวในวัฏฏะอีกนาน เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาปรารถนาอะไรก็ตามแต่นั้นต้องปล่อยแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่ต้องการที่จะปิดประตูอบายชาตินี้นะด้วยสิ่งที่มีอยู่เนี่ย ต้องจำกัดในเรื่องของความรู้ในเรื่องของอริยสัจกับปฏิจจสมุปบาทหลังจากนั้นเราต้อง เปลี่ยนอย่างที่บอกว่าการ อย่างที่บอกนะฮะว่าคันถะ ธุระกับวิปัสสนาธุระสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคำว่าคันถะธุระเนี่ย อันนี้ผมไม่เห็นในอัฏฐะในความบาลีนะครับแต่ว่าอันนี้พูดโดย โดยมติของผมก่อนว่าคันถะธุระเนี่ยเพื่อวิปัสสนาธุระ แล้วคันถะธุระเนี่ยไม่ใช่พยัญชนะคือคันถะในที่นี้ก็คือเป็นส่วนที่ เป็นส่วนที่ อารัมมณิกะ ฝึกจิต ทุกอย่างเลยเนี่ยเพราะว่าวิปัสสนาเป็นเรื่องของอารมณ์กรรมฐาน คันถะธุระเป็นเรื่องของอารัมมณิกะ เรียนอะไรก็ตามแต่ต้องเปลี่ยนจิต เรื่องของการศึกษา วินัยพระสูตรต้องข้อวัดต้องดี เรื่องของความเคารพต้องดีเรื่องของศีลหิริโอตตัปปะต้องดี เรื่องของการปรารภความเพียรเรื่องของความรู้ความเข้าใจต้องดีไม่ผิดทาง นั้นจึงทำให้สำหรับคันถะธุระของผมเนี่ยเป็นการฝึก อารัมมณิกะ กรรมฐานก็คือเป็นการเตรียมพื้นฐานของจิต เพื่อที่จะเข้าป่าหรือวิเวกที่ไปถือวิปัสสนาธุระ ถ้าเผื่อบอกว่าเรียนแล้วแล้วค่อยมาฝึกจิตโดยการไปอยู่ที่ป่า พระองค์บอกจะมีเพื่อนสอง เพื่อนสองก็คือเข้าไปก็ ก็เหนื่อย หลายๆอย่างดังนั้นจึงทำให้ ถ้าเราดูว่าปริยัติเพื่อปฏิปติในส่วนของจิตดังนั้นจึงทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าจิตดีแล้วท่านจะให้วิปัสสนา ให้สมถะแต่ถ้าจิตไม่ดีท่านให้ทำอย่างอื่นก่อน ไปทำไปไปวิปัสสนาธุระไม่ได้ดังนั้น การศึกษา คันถะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปริโภทเรื่องของฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจจะมีปริโภท ในส่วนของ ในเรื่องของอารมณ์กรรมฐานนะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราศึกษาโดยการที่ <coughs> ในการ ยกระดับจิตของไปเรื่อยๆนะครับในปริโภทตรงนี้เนี่ยผมมองว่ายัง ยังรับได้อยู่ <coughs> เพราะว่าคำว่าปริโภทก็คือ เป็นไปกับวิปัสสนา ปริโภทตรงนี้คือเน้นเรื่องของกรรมฐานนึกออกไหมครับเพราะว่าปริโภทนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยสัปปายะ เจ็ด ดังนั้นหมายความว่าถ้ายังมีปริโภทอยู่หรือว่าเรื่องของเอ่อ การ การที่จะเจริญกรรมฐานเนี่ยถ้ายังมีเรื่องการศึกษาอยู่กรรมฐานจะไปได้ไม่ดีคือเรื่องของอารมณ์กรรมฐานแต่คันถะ เรื่องของการฝึกจิตเนี่ยไม่ได้มีเรื่องปริโภทเลย มีแต่เรื่องที่ทำให้จิตใจของเรามีการพัฒนา แต่จิตใจตรงนี้จะไปปรารภอารมณ์กรรมฐานเนี่ย มันจะมีลักษณะของแม้กระทั่งการที่เราสาธยายเกะคือสาธยายอะไรที่เป็นเกี่ยวกับยังไม่เกี่ยวกับกรรมฐานเนี่ยก็ยังทำให้เกิด ความฟุ้งซ่านในธรรมได้ แต่ว่าสามารถเอามาปรับจิตให้ให้ดีได้ในเรื่องของคันถะนะครับดังนั้นจึงไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนเพราะว่าถ้าเรียนแล้วจิตเปลี่ยนเรียนแล้วจิตเปลี่ยนเรียนแล้วจิตเปลี่ยนเนี่ย มีแต่ปริโภทของ อารมณ์กรรมฐานในเรื่องของกรรมฐานยังมีปริโภทแน่นอนแต่จิตดีขึ้น พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วต้องหยุดเพราะอะไรครับ จิตที่จะภาวนาได้ถึงจุดจุดหนึ่งที่สติมีกำลังเรียกว่าสติปัฏฐานเนี่ยหรืออาตาปีเนี่ย ต้องใช้อารมณ์ ต้องใช้อารมณ์ในการที่จะทำให้จิตเนี่ยบริสุทธิ์เข้าไปถึงที่สุดเลย ถ้าไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ขันธ์ห้า ไม่สามารถที่จะเอาจิตให้ถึงที่สุด จะได้แค่ เป็นกุศลแบบวัตตะ แต่นั้นจึงทำให้เอาจิตยกขึ้นมาก่อน จนกระทั่งมีความรู้ความมีความดีและความเข้าใจ ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเอาสัมมาทิฏฐิเนี่ยจากปุพพภาคมรรคองค์เดียวมาเป็นองค์มรรคห้าในขั้นสติปัฏฐานแล้วก็ไปกำหนดสมถะและวิปัสสนาตรงนี้จะไม่มีปริโภทเพราะ เพียงพอแล้ว คันถะนั้นเพียงพอแล้วเพราะว่า มีเข้าใจอริยสัจ แต่นั้นถามว่าสิ่งที่ต้องศึกษาต่อไปคือกายและใจ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อ่านแล้วจบ แต่พยัญชนะข้างนอกทั้งหมดไม่จบ แม้กระทั่งธรรมะที่พระองค์แสดงเยอะมากไม่จบพระปัญญาพระองค์แต่ขันธ์ห้า ถ้าเรามีตัวกุญแจสำหรับมาไขขันธ์ห้าก็คือตัวจิตของเราผู้รู้อารมณ์ของเราที่ถูกสภาวะและมีกำลัง ศรัทธาวิริยะสติที่สืบทอดกันมาจากคันถะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเอาอารมณ์คือขันธ์ห้าจริงๆไม่ใช่ในหนังสือหนังสือทั้งหมดเป็นอะไรเอ่ย วิชมานะบัญญัติ เป็นบัญญัติที่สื่อสภาวะแต่ยังไม่ใช่สภาวะ เราจะต้อง วางคำนั้น แล้วมาสัมผัสกับสิ่งที่มีจริงๆที่มีปรากฏทุกทวาร เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่บัญญัติกับสิ่งที่จริง เหมือนกันแต่ต่างมิติกัน สิ่งที่ปรากฏจริงๆลึกกว่า ไม่มีคำเข้าไปจับ แต่ต้องใช้พระสัพพัญญุตญาณของพระผู้มีพระภาคเอาสิ่งที่ไม่มีคำมาจับ ท่านสามารถจับคำนั้นลงไปได้ มีคนเดียวในจักรวาล นั้นจึงทำให้พอเราจับบัญญัติแล้วเราต้องปล่อยบัญญัติแล้วเข้าสู่สภาวะด้วยตัวผู้รู้คือตัวจิต ครับนั่นก็คืออันนี้เป็นส่วนของ คำตอบนะครับคำตอบ นะครับผม มีคำถาม อะไรอีกไหม อ่ะไม่มีก็มีคำถามสุดท้ายที่เขา ค้างเอาไว้
ขอโอกาส นะครับ รบกวนพระอาจารย์ช่วยขยายความประโยคที่ว่า ล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้า ครับผม
ล้างมือด้วยมือล้างเท้า อยู่ในสูตรไหนนะ โสโสนะโสนะ ทันทสูตรนะโสนะทันทสูตร เอ่อจริงๆแล้วจำเนื้อความหลักๆได้ไม่ครบทั้งทุกทั้งหมดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระบรมกล่าว กับโสนะทันตพราหมณ์เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพราหมณ์มีรู้สึกกี่ประการไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายเนี่ยท่านก็ตัดว่าถ้าเผื่อไม่มี ไตรเพศไตรเวทเนี่ย เป็นพราหมณ์ได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ ลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือศีลกับปัญญา พอบอกว่าถ้าเอาศีลออกเนี่ยเป็นพราหมณ์ได้ไหม ไม่ได้ละเหลือสองอย่างนี้ไม่ได้ละ พระองค์ก็เลย ก็เลยเลยแสดงให้พระภิกษุฟังนะก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่อะไร พระองค์แสดงกับโสนทันตพราหมณ์เนี่ยเพื่อที่จะประกาศ ศีลกับปัญญาใน ศาสนานี้ ไม่เหมือนกับศีลและปัญญาในศาสนาอื่น จึงแสดงในเรื่องของการล้างมือด้วยมือการล้างเท้าด้วยเท้าท่านก็เลยบอกว่า ศีลกับปัญญาเนี่ยก็คือขาดจากกันไม่ได้ท่านบอกว่า ปัญญาชำระศีลให้บริสุทธิ์ ศีลชำระปัญญาให้ บริสุทธิ์ ศีล มีแก่บุคคลใดปัญญามีแก่บุคคลนั้น ปัญญามีแก่บุคคลใด ศีลก็มีแก่บุคคลนั้น นะหรือว่าปัญญาเป็นของคนที่มี ศีลศีลเป็นของคนที่มี ปัญญา อันนี้คือ ไม่สาธารณะกับนอกศาสนาแล้วนะเพราะศาสนาอื่นเนี่ย <coughs> ศาสนาอื่นเขาบอกว่า เอาแค่ง่ายๆนะถามว่า ศีลจำเป็นต้องมีปัญญาไหม ศีลจำเป็นต้องมีปัญญาไหม ถ้าทั่วไป ถามว่ากุศลเนี่ยประกอบด้วยปัญญาก็มีไม่ประกอบด้วยปัญญาก็มีถามว่าเราเจริญกุศลศีลด้วย มหากุศลญาณวิปไม่มีปัญญาได้ไหม ได้นั้นจึงทำให้ตรงนี้ท่านประกาศเรื่องของมรรคศีลผลศีล มรรคปัญญาผลปัญญามีในศาสนานี้เท่านั้น ดังนั้นบัณฑิตเขาเลยกล่าวว่าศีลและปัญญาคือยอดของโลก อุปมาเหมือนคนล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าคืออย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ไม่สะอาด แต่นั้นก็คือถ้าเราล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าเนี่ย เอาง่ายๆเราเราดูว่าในส่วนขององค์มรรค ถามว่าศีลของเราชำระด้วยอะไร สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะชำระด้วย สัมมาทิฏฐิคือปัญญา ปัญญาชำระศีลให้บริสุทธิ์ ศีลนะที่เป็นศีลวิสุทธิชำระอะไร ชำระอะไร ชำระปัญญาปัญญาอยู่ไหน สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะเป็นศีลทำให้เกิดอะไรขึ้นสมาธิคือสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ ใช่ไหมและเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น ปัญญาคือสัมมาญาณะคือมรรคตัวนี้แหละ ก็คือมรรคศีลผลศีลที่เกิดขึ้นคืออริยมรรคมีองค์แปดที่เกิดพร้อมกัน อันนั้นหมายความว่าสิ่งที่ท่านแสดงเนี่ย ถ้าแสดงโดยโลกิยะก็แสดงได้แต่ว่าสิ่งที่ท่านแสดงคือแสดงโดยโลกุตระว่าขณะองค์มรรคแปดเกิดขึ้น นะหมายความว่าบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าก็คือศีลจะไม่พรากจากปัญญา แต่ถ้าเผื่อเป็นลักษณะของการสงเคราะห์แบบโลกิยะ ศีล คือของเราเนี่ยในมรรคศีลของเราในที่เป็นปุพพภาคมรรคปัญญาคือสัมมาทิฏฐิชำระศีลก่อน แล้วศีลที่บริสุทธิ์ไปชำระปัญญาคือมรรคก็คือสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ นะจึงทำให้ คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องมี ความดีประกอบด้วยความเข้าใจมันแยกกันไม่ได้ความดีคือศีลความเข้าใจคือปัญญานี่คือพุทธะ ไม่แยกศีลกับปัญญานั้นจึงทำให้ เวลาที่พระสารีบุตรท่านแสดงท่านแสดงอะไรก่อน ในญาณนิเทศท่านแสดงปัญญาก่อนคือสุตตมยญาณแล้วแสดงต่ออะไรเอ่ย ศีลมยญาณ แล้วศีลมยญาณก็ไปแสดงต่อสมาธิภาวนามยญาณและธรรมทิฏฐิญาณที่เป็นปัญญา นั้นท่านพูดถึงปัญญาศีลปัญญา อันนั้นเป็นคำตอบของศาสนานี้ว่าต้องมีความเข้าใจแต่ความเข้าใจอย่างเดียวไม่ประกอบด้วยความดีไม่ได้นะอันนี้เป็นเรื่องของการล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยด้วยเท้านะลองไปอ่านดูนะใน โสน ทันทพามโสนทันตสูตรนะ ถูกครับ นั้นก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยมีใครจะถามเกี่ยวกับกรรมฐานไหม ครับ
ขอโอกาสถามนะครับ เกี่ยวกับการใช้อิริยาบถไม่เกี่ยวกับการนั่งนะครับ การยืนเดินนั่งนอนของเรานะครับ ทุกอิริยาบถ แต่ไม่ไม่รวมนั่งสมาธินะครับ ทำยังไงให้มัน เกิด กุศลครับเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ประจำ รวมถึงการเดินจงกรมด้วยครับ แล้วก็ ผมก็สงสัยเรื่อง พอกุศลมันเกิดเต็มที่แล้ว สติปัฏฐานเนี่ยมันมันมันจะต่อเนื่องยังไงครับ
อ่า
ก็เลยอยากให้อาจารย์
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็พูดแบบสรุปไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขยายวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับในเรื่องของการ เดินยืนนั่งนอนนะเป็นเรื่องของอิริยาบถที่ ท่านแสดงไว้ในสติปัฏฐานในในหมวดที่เท่าไหร่ หมวดที่สองต่อจากอะไร ต่อจากอานาปานะได้ไหมครับว่าการแสดงต่อจากอานาปานะแสดงว่าจริงๆแล้วการที่เราจะ มีสติอยู่กับยืนเดินนั่งนอนได้ส่วนหนึ่งให้หาเครื่องอยู่ ที่พันเตคณิตบอกว่าจะทำไงให้ยืนเดินนั่งนอนมีมีกุศล หมายความว่าเราต้องมีเครื่องอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้คือเราได้ลมหายใจ พอเราอยู่กับลมหายใจ แล้วเราก็ไม่ทิ้งลมหายใจแล้วเรารับอารมณ์มากขึ้นตรงนี้เป็นพื้นฐานของ เขาเรียกว่าลักขณูปนิชฌานคือการรับอารมณ์หลายอารมณ์ แต่ว่าสมาธิจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่ว่าเรายังเป็นสติตั้งอยู่ได้ นั้นถ้าเราตั้งสติ อยู่ที่ลมหายใจขณะที่เราซ้อมมาแล้วขณะที่เราทำกิจการงานอะไรก็ตามแต่ เราค่อยๆให้อารมณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามารู้พร้อมๆกันกับลมหายใจ มันคนละขณะจิตแต่ลมหายใจละเอียดจึงทำให้แม้ว่ารู้ลมหายใจเข้าออก ก็ยังรับรู้อาการการเคลื่อนไหวรับรู้การเดิน อันนั้นถ้าเผื่อว่าเราจับหลักก็คือเครื่องอยู่ให้ดีๆเดินไปเนี่ยทุกๆก้าวก็จะเป็นกุศลเพราะว่าเป็นสโตการีก็คือหมายความว่าจิตเริ่มไม่พลิก เมื่ออยู่กับลมหายใจอันนั้นคำว่าสโตการีเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับลองช่วยกันค้นนิดนึงว่าในกรรมฐานอื่นของในส่วนบาลีเนี่ยเขาใช้คำว่าสโตการีมากน้อยแค่ไหนแต่สโตการีในที่นี้ของอานาปานสติหมายความว่าเป็นผู้มีปกติมีสติแล้วก็หายใจเข้าหายใจออก นะคือท่านใช้คำนี้แล้วก็เป็นในส่วนของ นิเทศค่อนข้างใหญ่เรียกว่าสโตการีในนิเทศตรงนั้นนะอธิบายในส่วนของเป็นผู้มีปกติ นั้นแสดงว่าลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ที่สามารถ ทำให้สติของเราเป็นปกติ ไม่พลิก เมื่อมีอารมณ์เข้ามามากขึ้นนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะเจริญอานาปานสติสิบหกได้ต่ออีก นะจะเป็นในส่วนของประโยชน์เดี๋ยวลึกๆในเรื่องการเดินจงกรมยังไงการ การฝึกอิริยาบถย่อยทำยังไงในการที่จะทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ย เราสามารถระลึกได้ ได้บ่อยขึ้นและที่สำคัญคืออารมณ์ที่ระลึกต้องเป็นอารมณ์ที่ ไม่ถือโดย สิ่งที่เราเคย มีอารมณ์อยู่เขาเรียกว่านิมิตอนุพยัญชนะคือรายละเอียดของ การมองก็ตามหรือรายละเอียดของสันฐานร่างกายก็ตามการไปเพ่งจ้องแบบนั้นไม่มีทางที่จะ ไม่ใช่ไม่มีทางก็คือเข้าถึงสภาวะของขันธ์ห้ายาก เพราะว่าน้ำหนักเราเนี่ยลงไปที่ ในส่วนของร่างกายนั้นจึงทำให้การไปกำหนดแบบนั้นโดยที่ไม่มีฐานตั้งมั่นของสติ ที่จะทำให้รู้แค่อาการการเคลื่อนไหวที่เรียกว่าอัตถกาย ถ้าเรารู้แค่อัตถกายไปเรื่อยๆโดยรู้อยู่ที่ฐาน ยังไงยังไงวันหนึ่งเราก็จะเจอสภาวะกายที่ปรากฏที่ฐานโดยที่ไม่มีบัญญัติสันฐานร่างกายได้ในวันหนึ่งแต่ถ้าเราเริ่มมาที่มาสังเกตที่กาย โดยที่แม้ว่าเราจะไม่ตั้งใจว่าเราจะดูกายแต่จิตของเรามัน ธรรมชาติมันถ้าไม่มีที่อยู่ให้เขา ถ้าเราจะดูอิริยาบถมันจะลงน้ำหนักไปที่ร่างกาย แม้ว่าเราจะปฏิเสธว่าเป็นเพียงอาการ แต่ถ้าเรา ไม่รู้จัก สติตัวจริงไม่รู้จักฐาน อารมณ์เหล่านี้จึง ไม่ เขาเรียกอะไรเอ่ยอารมณ์คือไม่ถูกถามว่าทำไมคืออารมณ์ไม่ถูกเพราะว่า อารมณ์ที่พระผู้มีพระภาคบอกว่า เราไม่ควรจะละ จากอารมณ์ทั้งปวง ไม่ควรห้ามใจจากอารมณ์ทั้งปวง แล้วก็ไม่ควรห้ามใจที่ถึงความสำรวมหมายความว่า บาปเกิดจากอารมณ์ใด ให้ละใจจากอารมณ์นั้นดังนั้น บาปหรือกิเลสของเราโดยส่วนมากเกิดที่ความสวยงามคือนิมิตอนุพยัญชนะ จึงทำให้เกิดคำสอนคืออินทรีย์สังวรเมื่อมีอินทรีย์สังวรจงจึงละ บาปที่เกิดจากอารมณ์นั้น ส่วนอารมณ์ที่ กุศลเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ได้ห้าม แล้วทำให้เมื่อไหร่ที่เราออกจากนิมิตและอนุพยัญชนะ เรารู้จักอารมณ์ที่ใกล้กับสภาวะตรงนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของขันธ์ห้า ถ้ามีสติสมาธิเกิดขึ้นเนี่ยสภาวธรรม จะปรากฏได้ขณะที่เราอยู่กับบัญญัติที่ใกล้สภาวะที่สุดนะนี่คือสิ่งสำคัญนะเดี๋ยวเราก็จะฝึกกัน นะครับแล้วก็ ไม่รู้ประชา